หลังจากลวดลายเซียนโบราณได้ปรากฏขึ้น โจหยวนก็ตระหนักได้ในทันที โลกตรงหน้าของเขาดูเหมือนจะแตกต่างออกไปเล็กน้อย ไม่เพียงแต่สภาพแวดล้อมรอบตัวเขา แม้แต่กาลเวลาก็เหมือนจะช้าลง แม้แต่หมัดกวดแดงยักษ์ที่รวดเร็วดุจสายฟ้า ก็เหมือนจะช้าลงไปอย่างมาก และยิ่งไปกว่านั้น เขายังมองเห็นจุดแสงหลายจุดปรากฏขึ้นบนหมัดยักษ์นั่น จุดแสงเหล่านั้นกระจัดกระจายไปทั่ว ทำให้ยากที่จะเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร แต่อย่างไรก็ตาม โจหยวนรู้สึกได้ว่าบริเวณรอบๆจุดแสงเหล่านั้น มีความไม่เสถียรเป็นอย่างมาก พลังต้นกำเนิดนั้นปั่นป่วนผิดปกติ นะ นั่นคือจุดอ่อนของหมัดยักษ์แดงเพลิงอย่างนั้นหรอ นี่คือความสามารถของอัครเซียนอย่างนั้นหรอเนี่ย อัครเซียนสามารถทำให้ข้ามองเห็นจุดอ่อนของเทคนิคพลังต้นกำเนิดได้อย่างนั้นหรือ ความสามารถนี้ช่างน่าหวาดหวั่นยิ่งนัก มันสามารถเปิดเผยให้ข้าได้เห็นถึงจุดอ่อนที่มีอยู่ทุกเทคนิคของพลังต้นกำเนิด หากข้าสามารถค้นพบจุดอ่อนเหล่านี้ได้ ก็เปรียบเสมือนการใช้แรงเพียงเล็กน้อยแต่ได้ผลลัพธ์มหาศาล ทำลายพลังต้นกำเนิดของศัตรูด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุด ถ้าหากเป็นเช่นนั้นแล้วก็บางทีข้าไม่จำเป็นต้องหลบเลี่ยงมันอีกต่อไป เฮ้อะไร ทำไมเขาถึงไม่หลบกันล่ะ นั่นมันอะไรกัน เฮ้ ไอ้เจ้าหนูนั่นมันคิดจะทำอะไรของมันกันแน่ โจหยวนในเมื่อเจ้ารนหาที่ตายเอง ก็จงโทษตัวเองในปรโลกซะเถอะ พลังต้นกำเนิดนี้มันน่าหวาดหวั่นเป็นอย่างมาก โจหยวนหากรับเข้าไปตรงๆแบบนั้นเขาคงจะตายอย่างแน่นอน ผลลัพธ์ได้ถูกตัดสินแล้ว อะไรกัน บ้านะ นี่มันเป็นไปได้อย่างไร นะ นี่มันเป็นไปได้ยังไงที่เจ้าจะยังสามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้หลังจากโดนท่าไม้ตายของข้าไป ในโลกใบนี้ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้หรอกนะ บ้าเอ๋ย ปานก่อกำเนิดโล่ป้องกัน บ้าเอ๋ย ทำไมมันถึงสามารถทำลายเกราะป้องกันของข้าได้ง่ายดายยิ่งนัก เกราะต่อสู้พลังต้นกำเนิด เกราะเพลิงแดง นะ นี่มันเป็นไปได้ยังไงที่เขาจะ บ้านะ พระเจ้า โอ้หวงเขาถูกโจหยวนต่อยจนล้มลงไปกับพื้นแล้ว ทำไมจู่ๆเจ้าหนูนี่ก็กลายเป็นดุเดือดถึงเพียงนี้กัน โจหยวนข้าไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าจะมีวันที่ข้าอู่หวงคนนี้ต้องตกอยู่ในสภาพที่น่าเวทนาและสังเวชเช่นนี้ก็เพราะเจ้า แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าก็ยังฆ่าข้าไม่ได้อยู่ดี รู้หรือไม่ว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เจ้ารู้สึกถึงมันได้ใช่ไหม ใช่แล้ว นี่คือพรแห่งมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกช่วงชิงไปจากร่างกายของเจ้าในตอนนั้น โจหยวนเจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง การที่ต้องตายด้วยพรแห่งมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่เคยเป็นของตนเองมาก่อน โจหยวนต่อให้เจ้าจะโกรธแล้วมันยังไงกันล่ะ ดูเหมือนว่าเจ้าจะยังไม่เคยสัมผัสกับพรแห่งมังกรศักดิ์สิทธิ์มาก่อนเลยใช่ไหม ในเมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้ว วันนี้ข้าก็จะให้เจ้าได้สัมผัสกับมันให้เต็มที่เอง ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าหนอนน้อยผู้น่าสมเพช ความพยายามทั้งหมดของเจ้าจะสลายหายไปเหมือนฟองสบู่ในวันนี้ พรแห่งมังกรศักดิ์สิทธิ์ แปลงร่างมังกร จิตวิญญาณมังกร อู่หวงช่างแข็งแกร่งไร้เทียมทานจริงๆ อู่หวงคืออันดับหนึ่งในหมู่คนรุ่นเยาว์แห่งทวีปชางหมางจริงๆ เฮ้อ อู่หวงช่างเป็นอัจฉริยะที่ได้รับพรสวรรค์จากสวรรค์โดยแท้ การที่โจหยวนมาถึงจุดนี้ได้ก็นับว่าโดดเด่นมากแล้ว ละเร็วมากเลย พลังต้นกำเนิดของเขาแข็งแกร่งขึ้นและการโจมตีของข้าก็ไม่อาจส่งผลต่อเขาได้อีกแล้ว เป็นยังไงบ้างรสชาติของพลังที่เคยเป็นของเจ้านะ ฮ่าฮ่าฮ่า ถึงแม้ว่าข้าจะมองเห็นจุดอ่อนในการโจมตีของอู่หวง แต่เมื่อข้าโจมตีลงไปกลับมิอาจทะลวงผ่านไปได้ ฮ่าฮ่าฮ่าโจหยวนเมื่อคู่เจ้าไม่ได้ภาคภูมิใจกับตัวเจ้าเองมากหรอกหรือไง เจ้าช่างเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามมากเลยจริงๆ ที่สามารถบีบให้ข้าต้องใช้ไพ่ตายใบสุดท้ายของข้าได้ แต่ว่าถึงเวลาที่เจ้าจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เจ้าทำลงไปแล้ว และราคาที่เจ้าต้องจ่ายก็คือชีวิตของเจ้ายังไงล่ะ ความแข็งแกร่งและพลังของข้ายังคงไม่เพียงพอ พลังนี้แข็งแกร่งพอที่จะสังหารศัตรูผู้เชี่ยวชาญระดับต้นกำเนิดขั้นสูงสุดได้เลยนะ เจ้าเด็กโง่นี่สละพรนั่นซะแล้วรักษาชีวิตของเจ้าไว้ จะโจหยวนเขาบ้าไปแล้วจริงๆ เขากำลังพุ่งตรงเข้าหาลมหายใจมังกรเพลิงแดง หาเจ้าโง่เอ๋ย มาสิการตายด้วยพรแห่งมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่เคยเป็นของตัวเจ้าเองนั้น นับว่าเป็นจุดจบที่ดีที่สุดที่เจ้าจะหวังได้รับแล้วล่ะ ไอ้เจ้าเด็กโง่นั่นมันคิดอะไรของมันอยู่กัน หากเจ้าสูญเสียชีวิตไปก็จะไม่มีโอกาสอีกต่อไปแล้วนะ ไอ้เจ้าบ้าเอ๋ย เฮ้อทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงเสียทีนะ โจหยวนวิ่งเข้าหาความตาย การกระทำของเขาเช่นนี้ช่างโง่เขลาเกินที่จะเข้าใจจริงๆ ความฉลาดหลักแหลมที่เขาเคยแสดงให้พวกเราได้เห็นก่อนหน้านี้มันหายไปไหนกันหมดแล้ว หากเขายอมแพ้ในตอนนี้บางทีเขาอาจจะมีโอกาสอีกครั้งในอนาคต คนหนุ่มสาวช่างหุนหันพลันแล่นเสมอเลย โจหยวนเจ้าน่ะแพ้แล้ว เจ้าหนอนน้อยที่น่าสมเพชเจ้าถูกลิขิตให้เป็นเพียงผู้แพ้มาตั้งแต่เกิดโดยตลอด และตอนนี้เจ้าก็ยังเป็นเช่นนั้นเสมอมา ตอนนี้เจ้าคงจะรู้แล้วล่ะสินะ ว่าใครคือมังกรที่แท้จริง เจ้าเห็นแล้วใช่ไหม อู่เหยา ข้านะเคยบอกเจ้าไว้แล้วว่าข้าจะพิสูจน์ให้เจ้าได้เห็น ว่าข้านะคือมังกรที่แท้จริง ในโลกใบนี้ข้านะเป็นมังกรที่แท้จริง และมีเพียงแค่ข้ากับเจ้าเท่านั้นที่เหมาะสมกันอย่างแท้จริง เอ๋มันเป็นอย่างนั้นหรอกหรอ อะอะไรกัน ดาดูเหมือนว่าโจหยวนเขาจะยังไม่ตายนะ เป็นไปไม่ได้เจ้ารอดชีวิตมาได้อย่างไรกัน ไม่เป็นไปไม่ได้เจ้ายังรอดชีวิตมาได้อย่างไร อู่หวงข้าจะทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างที่ตระกูลอู่ของเจ้าช่วงชิงจากข้าไป และในตอนนี้ ตัวเจ้าจะเป็นสิ่งแรกที่ข้าจะเอาคืนมา อู่หวงพวกเจ้าจักไม่มีวันแย่งชิงสิ่งที่เป็นของข้าไปได้ เป็นไปได้ยังไงข้าจักแพ้ให้กับเศษสวะอย่างเจ้าได้ยังไง มันไม่ยุติธรรม อู่หวงเจ้านั้นหลงตัวเองมากเกินไป อู่หวงสักวันเจ้าจักต้องพ่ายแพ้เพราะความหยิ่งผยองและความโอหังของตัวเจ้า ข้าไม่ยอมรับ อู่หวง อู่หวงถูกสังหารแล้ว จะเจ้าเด็กนี่มันทำได้ยังไงกัน มันเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไร และในขณะเดียวกันนั้นบนแท่นหินที่บันไดศักดิ์สิทธิ์ผลของการต่อสู้คู่อื่นๆก็ได้ถูกตัดสินแล้วเช่นกัน บนแท่นหินลำดับที่ 5 รู่หลัวเป็นฝ่ายชนะ บนแท่นหินลำดับที่ 6 เจิ้นสวี่เป็นฝ่ายชนะ ขอเปลี่ยนชื่อจากเจิ้นชูเป็นเจิ้นสวี่นะครับ บนแท่นหินลำดับที่ 7 จั่วชิวชิงอวี่เป็นฝ่ายชนะ ขอเปลี่ยนชื่อจากจั่วชิวชิงหยูเป็นจั่วชิวชิงอวี่นะครับ บนแท่นหินลำดับที่ 8 ฮ่าฮ่าฮ่ายอดเยี่ยมยอดเยี่ยมจริงๆ หนิงจ้านเป็นฝ่ายชนะ บนแท่นหินลำดับที่ 9 ผลการต่อสู้ออกมาเสมอกัน สุดยอดไปเลยพวกเราชนะแล้วเป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมากเลยจริงๆ เหล่าอัจฉริยะผู้ภาคภูมิใจแห่งทวีปชางหมางเป็นฝ่ายชนะ เฮ้อ เจ้านี่มันช่างเป็นคนที่แปลกประหลาดจริงๆ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะสามารถทำมันได้สำเร็จ เขานี่มันช่างแข็งแกร่งจริงๆ ข้าราอยากจะลองสู้กับเขาดูบ้างจัง ดูเหมือนว่าเจ้าก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเหมือนกันนะเนี่ย โจหยวนดูเหมือนว่าในอนาคตเจ้าจะเป็นหินลับดาบที่ดีที่สุดดีกว่าอู่หวงเสียอีก